学校下课说话特别
ก็สวัสดีค่ะวันนี้
กายขนาดเลยหัว
背个
ก็จะ
กับหางตรงมา
多是
เป็นการทำ
ถ่ายรูปดิ
来不个个多说
พิธี
คือกันรอบกันนะ
我伢，
ทำสะพานนะคะ
啊来这么个多，成一点点不个成一点点什么，
ทำสะพานให้กับพี่สาว
人家过后个多，
ซึ่งถ้าช่วง ที่เราสุขภาพไม่ค่อยดี
我们学的我们不对个
หรือว่า
我们学的我啥子
ใจวิวหรือขวัญอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
我们学的我
ก็จะมีการทำ
那
ผู้ช่วยเข้ากล้องเลยนะดังแน่มันจะลง
สะพานนะคะ
YouTube
หรือว่า ทำสะพานเพื่อให้ขวัญได้กลับมา หาตัวพี่สาวนะคะ
我们学的一做过嘛，我们学的一年过嘛个，
ซึ่ง ในการทำสะพานก็จะใช้
我一做过年说我
หัวหมูนะคะ
一做过我个多一年过年，
จริงๆก็ใช้หมูเป็นตัวนี่แหละค่ะ
我做过我个多说我。
แล้วเราก็เอาหัวหมู
爸爸这爸爸如果说我吃他别一点呀，妈妈还我呀他可以，特别嘛他来光嘛当个多说我，
แล้วก็ ตับเครื่องในหาง ขาทั้งหมดนะคะให้มันครบ
他做这你怕是大家把做这你没下出的，
แล้วก็มาเซ่นไหว้นะคะ
怎么吃他别一点呀，怎么来他可以，特别嘛他来光嘛当提供不娘个多说我。
หรือ เรียกอีกอย่างว่าเป็นการเซ่นไหว้ พระแม่ธรณีไปด้วยนะคะ
一周这你一路光做这你光路光做，一周这你一路我呀，这我没有这你那今年路也这你那。
ซึ่งเป็นประเพณีของ ชาติพันธุ์ลีซูนะคะ
ก็บอกว่ามันไกลไง
我我都家己
เดี๋ยวถ่ายให้ใกล้ๆแบบนี้
หรือกับบางคน
也当时
คือถ้าถ่าย
นะคะ
也
ไกลแล้วมันจะไม่เห็น
ที่
家己
เหยื่อไง
我也当时也是叫我家己个多说我，
ฝากขวัญไว้กับพระแม่ธรณีนะคะ
吃过这嘛他做家己叫过这嘛他做家己，
เราก็จะใช้สัญลักษณ์ สะพานนะคะ
哎他人家国家家己也到欧洲那家己个说我，这我说说别话个和个
เป็น สัญลักษณ์ ในการ
เนี่ยถ้าจะ
กราบ
说我，
ถ่ายคลิปก็แคป
ไหว้พระแม่
那我你我
เอา
ธรณีนะคะ
做我大家
เทคนิคจาก
พี่สาวนะคะฝาก
嘛，这么做他
ลุงบอยบอกว่า
ขวัญไว้
比
ถ่ายคลิปแล้วก็
ที่พระแม่
这么也他
แคปเอา
ธรณีนะคะ
也这个
อย่างบางคน
我呀，我们那我这个我他们那我这个。
ก็ ฝากขวัญไว้ต่างกันไปนะคะ
我们是说
เมื่อเราเกิดมา
我们是说我和我说我嘛，比你老关系个说，那样路路
โดยประเพณีลีซอก็จะมีการตั้งชื่อหรือว่าอาบเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
呀，你都不样个说我，
ก็เราก็จะมีการฝากขวัญไว้กับ
这嘛这些我和我说我，我们和我和我和那我叫别莫别我说我没是那我叫别莫别，
พระแม่ธรณี หรือว่า คนก็ฝากขวัญไว้กับ
那我没我说我呢，
ต้นไม้นะคะ
阿米这嘛我说啊来这嘛妈咪是这个路家己妈咪不得的家己。
เพื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประจำอยู่ที่ต้นไม้จะได้คุ้มครองเรานะคะ
我怕做这你怕我做这你妈咪家己。
เวลาเป็นอะไรไป
个别伢是自个花不管个伢下不。
ก็ต่อไปก็จะเป็นการ ทำศาลานะคะ ทำศาลาหรือภาษาลีซอเรียกว่าลาปะเตอชะนะคะ ทำศาลาให้กับป้านะคะ ป้าก็ ช่วงนี้อาจจะสุขภาพไม่ดี หรือว่า เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการทำศาลาให้ป้านะคะ ซึ่งก็เป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งประเพณีของเราก็มีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกขวัญ ทำสะพาน ทำศาลานะคะ และอีกหลายอย่างนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็จะ มีสลานะคะ ภาษาลีซอเรียกว่าสลาหรือว่า นิติสวะนะคะ ในการทำพิธีให้นะคะ ก็จะเป็นการ และอาจจะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นความเชื่อเนาะ ก็มันเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานนะคะ และทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าสลาเนี่ยเขาก็ต้อง มีการฝึกนะคะในการ ที่จะทำพิธีนะคะ ไม่ใช่ว่า จะทำได้ทุกคนเนาะ ก็จะมีพิธีกล่าว ของศาลาอีกทีหนึ่งนะคะ ในการทำพิธีการทำศาลาให้กับป้านะคะ ซึ่งการทำศาลานี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำให้กับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนเฒ่าคนแก่นะคะ ซึ่ง เป็น <tsk> เหมือนท่านอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำศาลาไว้ให้กับ คนที่ผ่านไปผ่านมาได้มาพักอย่างนี้นะคะ เหมือนเราทำบุญนะคะ แต่มีศาลาเป็นสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในการทำศาลาหรือการทำสะพานที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันก็เป็นประเพณีของชาติพันธุ์ลีซู แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ เรียกขวัญนะคะ สำหรับการเรียกขวัญนี้ก็ เรียกขวัญให้กับพี่เขยนะคะ ซึ่ง การเรียกขวัญก็จะใช้ หมูคล้ายๆกับการทำสะพานเมื่อสักครู่นะคะ จะใช้หมูใช้เงิน แล้วก็ใช้ซี่โครงนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีไข่ด้วยนะคะ จะมีข้าว เมื่อเรียกขวัญเสร็จก็อันนี้ในส่วนของพี่สาวนี่ก็คือที่ไปทำสะพานมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็เมื่อทำสะพานเสร็จก็จะมีการมัดสายสิญจน์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำพิธี เสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลังจากที่เรามัดสายสิญจน์แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำพิธีกรรมโดยสละเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสายสิญจน์ด้วยทุกครั้งนะคะ เมื่อทำพิธีกรรมเสร็จก็จะมัดสายสิญจน์เนี่ยค่ะ ที่ทำในบ้านนี้ก็จะเป็นของพี่เขยนะคะ พี่เขยอาจจะเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ของหายบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสละเช่นกันนะคะ ที่จะเรียกขวัญให้ขวัญกลับมานะคะ จะสังเกตเห็นว่าพี่จะถือ เราจะมีแล้วก็เสื้อนะคะ ก็จะเอาเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของตัวเรานะคะ ที่จะ เรียกขวัญกลับมานะคะ ก็จะมีเสื้อไว้ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็จะเป็นไข่นะคะ เสื้อกับไข่นะคะ เพื่อ เรียกขวัญให้กลับมาอยู่ที่ตัวเรา ก็ขอให้เป็นเสื้อ ของ คนที่จะเรียกขวัญนะคะ ต้องใส่ทุกครั้งนะคะ ต้องเอา เสื้อไปไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อข้าวแล้วก็ขัน ก็มีการมัดสายสิญจน์ เมื่อเรียกขวัญเสร็จก็จะมัดสายสิญจน์ ก็จะเป็น เสร็จพิธีนะคะ ก็ ซึ่งเป็นประเพณีลีซูนะคะ ค่ะ